โอเคค่ะก็ขอกราบสวัสดีสวัสดีครับคนดูที่เข้ามาดูคลิปเรากันด้วยนะจ๊ะมาวันนี้ก็เรามีสูตรมาแจกให้ทุกคนด้วยนะจ๊ะคนดูจ๋าเปอร์เซ็นต์การแตกของเกมสล็อตแต่ละเกมนะจ๊ะว่าเป็นยังไงป้าแม่สาวทำของเราก็คือเต็มร้อยเลยจ้า ป้าแม่สาวทำของเราเต็มร้อยขนาดนี้แป๊บขอดูแป๊บ นี่พี่วัวของเราก็เต็มร้อยเหมือนกันนะจ๊ะคนดูแล้วก็วันนี้ไปเล่นพี่วัวแล้วกันนะแม่สาวทำก็คือ ค่อยลงแล้วกันนะนะ เพราะแม่สาวทำลงมาแล้วโอเคมา พูดจาอะไรไม่รู้เรื่องมาเริ่มเลยดีกว่า วันนี้ก็มีทุนอยู่แค่แปดร้อยบาทไม่รู้ว่า จะได้กำไรไหมเนี่ยคนดูทุนแค่แปดร้อยอะทุกคนว่าปะ โอ้โหถ้าหมดนี่ก็คือหมดตุ่นเลยนะจ๊ะ เอาวันนี้ขอไปลงกับเบ็ดเบาๆก่อนเลยกันนะจ๊ะคุณจ๋าเบ็ดห้าบาทละกันนะจ๊ะ โอเคสิบหมุนไปก่อนแล้วก็ลุ้นอยู่นะไม่รู้ว่ามันจะได้หรือเปล่าว่ะ ดอกแรกมาไหมโอ้โหคุณดู ป้า ต้นต่อไม้เก้าร้อยบาทโอ้โห สุดยอดลูกแม่ ว่าแล้วกูก็ว่าแล้วว่าแบบ เปอร์เซ็นต์การแตกของมันก็คือร้อยเลยนะ มันก็ต้องมาแล้วแหละคนดู ใครที่อยากรู้สึกก็คือคลิลินใต้คอมเมนต์และสอบถามแอดมินได้เลยนะจ๊ะคนดูจ๋าจ้าวันนี้ก็ก้อนโตไม้สองพันบาทจ้าลูกแม่จ๋า โอ้โห ลูกแม่ก็คือแบบสุดจัดประดับบอกเลย โอ้ยคนดูมา ขอต่อที่สิบหมุนแล้วกันนะจ๊ะ ขอต่อยที่สิบหมุนแล้วกันนะจ๊ะสาว โอ้โหลูกแม่ โอ้โหลูกแม่จ๋ายังไง โอเค โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ อะไรจะขนาดนั้นโอ้โห อ่าตัวไวมาเต็มคาราเบล ตัวไวมาเต็มกระดามขนาดนี้เป็นไงหนึ่งพันหกร้อยบาทโอ้โหก็ถือว่าได้อยู่นะ ก็ถือว่าได้อยู่นะตัวไวมาอีกแล้วลูกแม่ ไม่สองพันสองร้อยบาทจ้าสาวโอ้โหคือแบบ แต่ละดอกแบบสุดจับประบอกเลยนะจ๊ะคนดู จังหวะนี้ก้อนโตมาอีกแล้วจ้าหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาท โอ้โห แต่ละดอกคือแบบ ไม่อยากจะบอก ไม่อยากจะบอกจ้า โอเคจังหวะนี้ก็ก้อนโตไม่เท่าไหร่จ้าสาวหนึ่งพันห้าร้อยบาทโอ้โหแต่ละดอกคือแบบ ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงแล้วว่า แต่โคตรดีเลย เราก็ต้องดูที่เปอร์เซ็นต์ของมันนะว่ามันจะแตกดีหรือว่าไม่แตก มันจะแตกดีหรือว่าไม่แตกนะจ๊ะคุณจ๋าต้องดูที่เปอร์เซ็นต์มันนะ อย่าไปดูที่อื่นนะจ๊ะ ดูผิดเปลี่ยนชีวิตนะจ๊ะ โอเคคนดูจังหวะนี้ก็ไม่หกร้อยบาท โอ้ยลูกแม่ อย่าดูผิดนะคุณนะเดี๋ยวชีวิตมันเปลี่ยน โอเคจังหวะนี้ก้อนโตไม่เท่าไหร่ เจ็ดร้อยห้าสิบสี่บาทคนดูโอ้โหลูกแม่ก็คือแบบ ลูกแม่นี่ก็คือคืออย่างไง เด้อนะเด้อเด้อนะเด้อโอ้โหคนดู อ่า ก้อนโตก็มาแบบไม่หยุดไม่ยอกเลยคนดูจ๋า ก้อนโตก็มาแบบไม่หยุดไม่ยอกเลยจ้า โอ้ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาท ยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะลูกแม่จ๋าโอ้โหแต่ละดอก แต่ละดอกคือแบบ แตกแตกยังไงโอ้ยยังยังยังไม่มานะใจเย็นๆลูกพี่ กำไรเอเราก็มีแค่แปดร้อยบาทเอเราก็นึกว่าแบบมันไม่มาแล้วนะคุณนะถ้าหมดก็คือหมดตุดเลยนะจ๊ะ ดูกำไรก่อนจ้ากำไรจุกขนาดนี้อื้อหือ โอเค ไม่หนึ่งพันห้าร้อยบาทจ้าคุณนะจ๊ะ ฮัลโหลคุณดูจ๋า จังหวะนี้มันจะมาหรือเปล่าจ้าโอ้โห จังหวะนี้ก้อนโตไม่เจ็ดร้อยห้าสิบบาท เจ็ดร้อยห้าสิบบาทอีกแล้วลูกแม่ ไม่หนึ่งพันแปดร้อยบาท ลูกแม่ก็คือสุดจับปรับบอกเลยนะจ๊ะโอเคค่ะวันนี้ก็ขอตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนเลยนะจ๊ะใครที่เข้ามาดูคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า